วันนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ออกเกินความคาดหมายที่คาดหวังไว้ค่ะ จริงๆก็หวังไว้แค่ 11.4 ค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้นะคะ
ผลงานในวันนี้ทำให้แข่งขันวันพรุ่งนี้มั่นใจมากขึ้นไหมครับ
มั่นใจมากขึ้นค่ะ แต่รู้สึกว่าก็วิ่งให้มันสนุกสนาน แค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากมายค่ะ
เห็นบอกว่า มีบนไว้ด้วยบนอะไรไหมครับ
ตอนเข้าสนามมาก็บนไว้ว่าถ้าวิ่งได้ 11.4 ค่ะ จะโอนเงินให้แม่ไปทำบุญค่ะ
เท่าไหร่
10,000ค่ะ เดี๋ยวรอบชิงบนอีกรอบนึงแล้วกันค่ะ
ตอนนี้ 11-3เลย
พรุ่งนี้เรามีวิธีการที่จะรับมือกับ ความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นยังไงบ้างครับในรอบชิงพรุ่งนี้ที่เราเตรียมมา กับการแข่งขันครั้งนี้ด้วย
เอาง่ายๆกับการแข่งขันครั้งนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่กดดันค่ะ รู้สึกว่า สนุก อยากแบบรีแลกซ์ตัวเองไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คาดหวังอะไรด้วยค่ะ
ถึงตรงนี้พรุ่งนี้หวังยังไงบ้าง
พรุ่งนี้ก็หวังว่า วิ่งสบายๆแล้วก็สนุกก็พอแล้วค่ะ พอถ้าคาดหวังมากๆจะกดดันตัวเองแล้วก็จะวิ่งไม่ได้
วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีด้วยฝนตกสภาพร่างกายเป็นไงบ้าง 100%อยู่ไหม
ยัง 100% อยู่เหมือนเดิมค่ะ
ครั้งแรกของผู้หญิงเลยที่เราได้เข้าสนาม100 เมตรในเอเชียนเกม
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง สร้างประวัติศาสตร์
<laughs> ก็จริงๆก็ดูจากประเทศอื่นแล้วก็จริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะเข้ารอบชิงได้ค่ะ เพราะว่ามีแต่ตัวโดดทั้งนั้นเลยค่ะ
สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนกีฬาชาวไทยหน่อยในฐานะที่ตรงนี้เราก็น่าจะเป็น มามืด ครับ
ก็พรุ่งนี้รอบ final ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ค่ะ
เนาะที่